สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่อง D C Gaming Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในอีเวนท์ที่มีชื่อว่า The Hunt Mega Edition นะครับ ซึ่งเราจะมาสอน เราจะมาให้ดูอ่าไอเทมในเกมนี้นะครับว่าเดี๋ยวเดินลงมาข้างหน้าก่อนนะ ซึ่งเกมนี้เราจะต้องไปเก็บโทเค็นนะครับ เพื่อที่จะมาแลกของฟรีนะครับ ก็จะเหมือน The Hunt หรืออีเวนต์อื่นๆนะครับที่มีนะครับ นี่อันนี้เก็บได้เลยครับ ก็มันจะมาขึ้นตรงซ้ายมือล่างนะครับ เราได้มาแล้วหนึ่งโทเค็นซึ่งอันนี้มันจะต้องอันแรกจะต้องใช้อะไรนะสาม เจ็ด สิบสองสิบแปดแล้วก็ยี่สิบห้าครับอ่าต้องเก็บสะสมให้ครบครับผมอ่าแล้วก็มันก็จะมี Gold Tag ด้วยอันสีทองนะ ซึ่งอันนี้ต้องเสีย Robux ไป อันนี้ต้องเสีย Robux นะคะอ่ะไปกันเลยไป เรามาอยู่ตรงนี้ ซึ่งกติกาเดิมครับผมต้องอ่าต้องอะไรนะ ต้องชนะ ต้องเข้าเกมแล้วไปทำ quest ของเขา เราต้องชนะเพื่อที่จะได้รับโทเค็นมาแลกของรางวัลนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลาย map เลยครับที่เข้าร่วม แต่อันนี้เอ่มอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีนะครับถึงมันไม่ค่อยขึ้นนี้ค่ะคัดสองเพชรซิมเก้าเก้าต้องไปแลกฮิวกับอะไรเขาหลักก่อนเดี๋ยวค่อยจะได้มาฟาร์ม โอเค อันนี้ตรงกลาง อันนี้ The Hunt Mega Edition เออ ก็ให้ดูไปแล้วนี่ก็มี เอออีกทีนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนะ มันจะมี Gold Tag แล้วก็ Event Tag Event Tag ก็ของฟรีฮะ แต่ Gold Tag ก็ต้องเสียตังค์นะ โอเคครับ เรากลับมากันอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพามาดูของฟรี สาม ชิ้นนี้นะครับ ซึ่งอันแรกมันจะเป็นแอดมิน นี่แอดมิน แล้วก็แอดมิน Developer แล้วก็สุดท้ายก็คืออ่า Influencer นะครับ แอดมิน Developer Influencer ก็คือกติกาเดิมเหมือนกันครับที่ครั้งที่แล้วผมให้ให้ดูนะที่ผมไปเจอยูทูบเบอร์นะครับ คือเราจะต้องเข้าเกมไปรับแอดของฟรีจากแอดมิน ซึ่งแอดมินมันก็น่าจะต้องยิงปืนเหมือนเดิม ก็ยิงไปแบบ ยิงให้ไปยิงแบบปิ้วปิ้วปิ้วอะ <laughs> ยิงอย่างนั้นอะคือพอยิงปุ๊บของฟรีมันอาจจะออกมา โอเคครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวมาทำอีเวนต์นะครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย